นี่เดี๋ยวสิพาเบิ่งอีกต้นหนึ่งครับนี่ยังต้นยังเหลือได้นี่ แต่ว่า อ่านายจังนะครับเพิ่นเป็นอสนี่เพิ่นบอกว่ามันมีห้อยขึ้นพร้อม นี่ล่ะแต่ก่อนมันมีมันมีสองต้นนี่นะครับที่เพิ่นบวชไว้มันที่มันใหญ่
นี่นี่ห้อย
โอ้
มันสิเป็นนี่มันสิมันสิเป็นเจ็ดแบบนี้เห็นบ่นี่นี่มันห้อยขึ้นน่ะเห็นบ่อ่ะมันสิไปตามมันน่ะนะนี่
โอ้นี่ครับ
มันสิเป็นร่องรอยนี่
ครับ
นี่นี่ร่องร่องรอยขึ้นเห็นบ่นี่นี่วัดเห็นบ่นี่นี่มันร่องรอย
มันเป็นคือ
โอ้มันสิเป็น
อ๋อ
นะไปขึ้นไปเลยปุ๊เห็นบ่
ตีนจิกนี่แล้ว
มันจะมีแบบตีนจิกเลยครับนี่
โอ้ผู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 
อ๋อแมน
เออ
เนาะ
แมน
คือจะขึ้นเสา
เออ
นี่
ไฟฟ้าเลย
มันสิขึ้นแบบไหนบ่ฮู้ของมันแหละ
โอ้เขาจะมีตีนจิกของเขาเนี่ย
ขึ้นไปตาม อ๋อ
แย้นจนคอตั้งบ่าวแล้วต้นนี้ก็ได้
เห็นบ่มันเป็นรอยบ่ที
เออ คุณยอดเทิงเนาะ
อ๋อ
เออ
กกนี่มัน
ต้นนี้มันคือบ่มาตัดเอาเนาะ
ไม่เขาสำรวจแล้วจังหวะ
มันโกน
หรือว่าหรือว่ามันมันตัดต้นน่ะก่อนวะ
เห็นบอกมันมีแมงกันนอกพร้อมอยู่นี่
ครับ ผมว่ามันมันมันกวนนี่ตัวนี้
สงสัยที่เขาตบเบิ่ง
นี่ครับโอ้สูงแห้งต้นนี้ก็ได้
มันสิมีโกนมันสิบ่ปอดคือต้นนั้น
ครับ ครับ
บ้านนี้มันมีเวลาจำกัดเนาะ
บ่ปอดคือต้นนั้น เวลามันก็จำกัดนำ
เวลามันจำกัดบ้านเนี่ย
ถ้าบักลงมันสิลงเบิดที่
โอ้เสียดายเด้อ
มันสิแห้ง
เออ
อันนี้ต้นที่สอง ที่คิดว่า ข้าจากกับบรอดเนาะ <laughs> นี่ พาอบตใหม่มาเบิ่งพร้อมครับ อู้สูงหนึ่ง สองต้นที่เหลือ อยู่นี่นี่หลายแห้งนะ
ประมาณสี่สิบเมตรได้ต้น
เพราะว่าตอนผมมาบวชเนี่ย ปู่หนูเพิ่นปลูกไว้มันมันหาเป็นต้นน้อยเนาะ มีมีบ่ต่ำกว่าห้าสิบนะ ที่เป็นต้นที่ เพิ่นปลูก โอเคครับ